สัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีการรายงานข่าวกันว่า แอสตราเซเนกา เนี่ยจะต้องมีการยุติ การทดสอบวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เป็นการชั่วคราว ตอนนี้มีข่าวดีออกมานะคะว่า แอสตราเซเนกา บริษัทยายักษ์ใหญ่ของอังกฤษและมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด เขาเตรียมความพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าทดลองวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้หยุดไปเพราะว่ามีการรายงานว่าเกิดผลข้างเคียงกับอาสาสมัครรายหนึ่งในสหราชอาณาจักร เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาบริษัทแอสตราเซเนกา แถลงการศึกษาและการทดลองว่าที่จะต้องหยุดชะงักก็เพื่อจะให้เจ้าหน้าที่เขาทำการสอบสวนว่าอาการไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องโดยตรงกับวัคซีนไหม แล้วล่าสุดทางมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดก็แถลงนะคะว่าวัคซีนมีความปลอดภัยที่จะทำการทดลองต่อไป โดยรัฐมนตรีสาธารณสุขของสหราชอาณาจักรได้แสดงความยินดีที่การทดลองวัคซีนจะเริ่มต้นอีกครั้งของอาสาสมัครคนดังกล่าว พร้อมกับระบุว่าเป็นเรื่องปกติค่ะที่อาจจะมีอาสาสมัครบางคนในจำนวนนับหมื่นคนเกิดอาการป่วยขึ้นมาได้ แต่ว่าหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์มีการรายงานว่าอาสาสมัครคนหนึ่งที่เข้าร่วมในการทดลองวัคซีนในสหราชอาณาจักรได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคไขสันหลังอักเสบที่อาจทำให้เกิดการติดเชื้อได้ โดยทางองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ก็มีการแถลงนะคะว่าตอนนี้มีวัคซีนเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ชนิดที่อยู่ระหว่างการทดลองทั่วโลก แต่ว่ายังไม่มีชนิดไหนเลยที่ทดลองทางคลินิกเสร็จสิ้นแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทดลองในระยะที่สามที่ยังคงต้องทดลองกับอาสาสมัครจำนวนมาก ซึ่งแน่นอนล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าอาจจำเป็นต้องใช้เวลานานนับปีค่ะ